คันนี้เนี่ยโหใต้ท้องนี่มันป้ายแดงชัดๆว่ะมันไม่มีตำหนิเลยครับก็คือสภาพใหม่ๆป้ายแดงเลยนะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีไขนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่าห้องเครื่องก็ไม่ต้องพูดถึงใหม่ นี่ ดูเลยครับใหม่ใช้ในเมืองจอดในร่มแล้วไม่ค่อยได้ใช้ละครับ นะฮะหมื่นเก้าพันโลยางเป็นยังไงเราดูวัดดูที่ยางเอาเนี่ย ท่านดูยางก่อนว่าเติมจากแพร่มาถึงเนี่ยพันเดียวอ่ะไม่หมดอ่ะน้ำมันยังเหลือน่ะสภาพดีมากก็คือใหม่ข้างในเนี่ยในขณะนั่งแล้วเปิดแอร์เนี่ยกลิ่นแบบกลิ่นป้ายแดงยังอยู่อ่ะนะฮะ เนี่ย ใต้ทงใต้ที่ที่พักทงพักเท้าข้างใต้เนี่ยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับ สวัสดีครับเอาวันนี้อยู่กับรีวิวขายรถมือสองอยู่กับผมเอกเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งเจ็ดห้า CarHouse นะครับ วันนี้ อยู่กับรถอีโคคาร์กันบ้างเป็นรถอีโคคาร์ปีใหม่ๆนะ ของดีเมืองแพร่เลยนะคันนี้นะก็พอดีเราก็เดินคันนี้เราเดินทางไปซื้อมาจากแพร่นะครับก็ลูกค้าขายให้มานะฮะคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็น Almera Turbo นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ อ๋อเป็นสีแดงเดิมโรงงานนะ ก็เป็นรุ่น อี แอล นะฮะเป็นรุ่น อี แอล แล้วก็ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีรูปวันที่ไปซื้อที่จังหวัดแพร่เป็นรูปบรรยากาศเป็นภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตเข้าไปให้ดูแล้วก็ รายละเอียดรถเป็นยังไงน่าใช้ใหม่อะไรขนาดไหนอะไรยังไงยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราพามาดูรายละเอียดรอบๆคันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ วันนี้จะเป็นมุมแคบนิดนึงนะช่วงอธิบายสภาพรถพอดีถ่ายในบ้านนะครับ คือจริงๆมัน มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยคือคันนี้เนี่ยง่ายมากคือรถมันไม่มีตำหนิเลยผมบอกเลย ไม่มีตำหนิเลยครับก็คือสภาพใหม่ๆป้ายแดงเลยนะครับไฟเฟยเลยเนี่ยใสเลยนะฮะกระจงกระจังหน้าเลยเนี่ยใหม่เลย ไฟใสเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ยาง Bridgestone ติดรถนะครับก็ท่านดูสภาพยางเอายาง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็ยางยังใหม่อยู่นะครับสี่เส้นนะฮะ ปีสองยางปียี่สิบเอ็ดนะครับยางสัปดาห์ที่สิบเก้าปียี่สิบเอ็ดเป็นยางติดรถนะครับ นะฮะ ดูสภาพยางเอานะฮะเอาหมื่นเก้าพันโลยางเป็นยังไงเราดูวัดดูที่ยางเอาเนี่ย ท่านดูยางก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ นะฮะสภาพยาง นะครับ โอเคนะฮะอ่ะนี่เรื่องยางก่อนแล้วก็ไปเรื่องตัวถัง ตัวถังก็ไม่มีริ้วรอยเลยเนี่ยตั้งแต่ฝากระโปรง กันชนนะฮะ ไม่มีริ้วรอยนะครับก็คือ feel รถใหม่เลยนะฮะคือคันนี้เขาจอดในร่มครับ ใช้ที่แพร่ใช้ในเมืองจอดในร่มแล้วไม่ค่อยได้ใช้ละครับ เนี่ยฮะดูพลาสติกตามพวก ต่างๆเนี่ยแผ่นที่ติดแผ่นจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย รถไม่ได้จอดตากแดดนะครับ เดี๋ยวนะกันส่งกันสาดเลยยังใหม่อยู่เลยเนี่ยยางขอบประตูประตู นะฮะ สีเดิมทุกชิ้นนะครับคันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลย นะฮะ ยังมีกันรอยมาให้สี่อันนะฮะ สีเดิมทุกชิ้นครับ เนี่ยสีเดิมเนี่ยมันผิวมันจะเป็นผิวส้มแบบนี้เลยฮะ มันจะเงาเงาเดิมๆเป็นผิวส้มแบบนี้เลยผิวคมมากนะฮะไฟเฟยใสทั้งหมดหน้าหลังใสหมดนะครับ เนี่ยโลโก้นะฮะ ใหม่เลยนะฮะ ไม่มีตำหนิครับไม่มีตำหนิเลยคือ feel รถใหม่เลยเนี่ยให้ดูถ่ายให้ดู รอบๆเลยนะฮะหลังคงหลังคาอะไรไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ เนี่ยขอบยางขอบประตูเลยเนี่ยพลาสตรงพลาสติก นะฮะคือถ้ารถจอดตากแดดหรือใช้กังใช้โซมก็เละไปแล้วล่ะครับ อันนี้คือ feel รถใหม่เลย นะ โอเค ประมาณนี้นะครับรอบรอบนอกรอบคันรายละเอียดประมาณนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะพาดูพวกตัวถังห้องเครื่องซอกประตูท้ายเทยอะไรทั้งคันนะครับก็คือรายละเอียด body ตัวรถนะครับว่าสภาพเป็นไงมั่งนะฮะ โอเคก็คือรถใหม่ไม่มีอะไรเลยคือเริ่มไล่จากจุดสำคัญเลยน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีไขนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า ไล่มาจนถึงน็อตแก้มนะครับนะน็อตแก้มน็อตซับในนะสภาพซุ้มโช้คซีลเซิร์นอะไรเนี่ยนะครับ คานหน้านะครับ เดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ นะฮะแก้มฝั่งนี้น็อตไม่มีขยับนะครับซับในอะไรเดิมหมดนะครับนี่นะครับซีลซุ้มโช้คเม็ดอาร์คนะฮะ ห้องเครื่องก็ไม่ต้องพูดถึงใหม่ นี่ ดูเลยครับใหม่ นะฮะ ต้องใช้คำว่าใหม่อย่างเดียวก็คือมันใหม่จริงๆ เทอร์บงเทอร์โบเลยเนี่ย สภาพลงเหล็กเลยก็คือ feel รถ หมื่นเก้าพัน โลครับ มันคือรถใหม่เนี่ยแหละครับเอี่ยมๆเลยนะฮะอ่ะอันนี้ห้องเครื่องนะ อ่ะเดี๋ยวไล่มาที่ ซอกประตูหน้าขวานะครับอ่ะหลังๆเนี่ยคลิปผมจะไม่ค่อยได้ดึงไอ้ไอ้พวกกระดูกกระดูกหูให้ดูนะครับแต่ว่าตอนไปดูรถตรวจดูให้หมดแล้วนะครับเม็ดอาร์คเดิมหมดคือดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเดี๋ยวมันช้ำไม่ใช่อะไรท่านใดจะซื้อมีความประสงค์จะซื้อจริงๆผมให้ดึงได้หมดเลยนะฮะแต่ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆมันไม่ไหวรถมันช้ำเดี๋ยวเดี๋ยวยางเยิงมันเสียหมดนะครับแต่ตรวจสอบให้หมดแล้วครับไม่ต้องห่วงนะฮะ อ่ะเพจครบนะครับสติกเกอร์ครบประกับประตูไม่มีถอดนะครับแล้วก็ พวกซีลประตูทั้งสี่บานก็ไม่มีการทำไม่มีการถอดมานะครับ ซีลเดิมหมดนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับอ่ะ เริ่มอันนี้เป็นประตูหน้าขวานะต่อไปมาดูประตูหลังขวา อ่ะไล่ค่อยๆไล่ตะเข็บ ประตูนะครับอย่างนี้นะ รถใสมากคันนี้ซอกเซิร์กประตูนี่เอี่ยมรอยเลยฝุ่นเฟิ่นไม่มีเลยเอี่ยมเลยนะฮะเนี่ยท่านดู เนี่ยคมคมกริบกริบเลยนะ อ่ะมาถึงด้านหลังนะน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับซอกรางน้ำเดิมหมดนะครับ นะฮะซอกรางน้ำซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ นะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ ฝาท้ายซีลเดิมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายอ่า ด้านท้ายนี่ ยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบนะครับ ซีล อะไรเดิมหมดนะครับไม่มีโดนนะครับมันจะมึนๆนิดนึงพอดีถ่ายในบ้านครับฝนมันตกอยู่ตอนนี้ แต่ใสเลยแหละใสเลย นะอย่างนี้เลยนะโอเค เดิมๆนะครับอุปกรณ์ครบแล้วพรมเพิมเลยในสภาพ ใหม่เอี่ยม นะฮะ อ่าเนี่ยฝาถังน้ำมันสเปคใช้ อี ยี่สิบ นะครับตอนตอนขับกลับมาผมก็เติม อี ยี่สิบ นะครับโคตรประหยัดเลยฮะ เติมจากแพร่มาถึงเนี่ยพันเดียวอ่ะไม่หมดอ่ะน้ำมันยังเหลือน่ะ อ่านี่ฝาถังน้ำมันนะโอเคมีตัวกันรอยให้ด้วยนะครับ อ่าด้านหลังนะฮะโอเคซอกประตูฝั่งหลังซ้ายอ่าประตูซ้ายนะครับ ซีลเซิร์นเดิมหมดนะครับอ่าปิดดังกรึบน่ะเห็นไหมใหม่ๆอ่านะฮะ นี่ประกับประตู เดิมหมดไม่มีถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันเสียงนะครับเจ้าของเก่าเขาชอบเขาติดเพิ่มมาพวกรถอีโคคาร์หรือรถพันห้ารถซิตี้คาร์บางทีเสียงมันเข้าเยอะ เขาก็เลยชอบติดกันถ้าไม่ชอบก็ไปเอาออกได้แต่ถ้าไม่เอาออกมันก็ดีมันก็กันเสียงได้ดีนะครับ สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอะไรอยู่ครบนะครับ เนี่ยผมพรมเลยยังเอี่ยมอยู่เลยเนี่ยนะฮะ สภาพดีมากคันจริงยิ่งสวยผมบอกเลยมาดูเลยไม่ผิดหวัง เนี่ยตะคงตะเข็บประตูหน้าซ้ายนะเดิมหมดนะอ่ะโอเคนี่รายละเอียดซอกประตูตัวถังนะครับประมาณนี้ สวยๆเลยครับผม ก็อันนี้เป็นรีวิว space การนั่งในรถนะครับ วันนี้จะเขาเรียกว่าอะไร อ่า มันจะลำบากนิดนึงวันนี้ขออนุญาตถ่ายทำในบ้านเพราะฝนตกทั้งวันเลยแต่ก็อยากจะถ่ายรีวิวตัดต่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปโชคดีที่เมื่อเช้าแวบหนึ่งได้ออกไปถ่ายข้างนอกบ้านได้หน่อยแต่ตอนนี้ฝนตกตลอดเลยขออนุญาตถ่ายทำในบ้านนะก็อาจจะมึนๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถ่ายได้อยู่นะฮะก็อันเนี้ยในรถก็จะเป็น feel นั่งประมาณนี้นะ ถ้านั่งประมาณนี้ขับสบายนะครับขับสบายเป็นรถที่ขับสบายคือ Almera รุ่นนี้มันพัฒนาขึ้นมาให้ body มันใหญ่ขึ้นมันเหมือนกับแบบ ผมว่ามัน feel มันเหมือนเอ่อ city car มากกว่ามันไม่ค่อยเหมือน eco car แล้วก็อัตราลงอัตราเร่งอะไรคือเพียงพอเลยนะฮะอ่ะอันนี้เป็น รีวิว space ภายในก่อนนะฮะว่าถ้านั่งประมาณนี้ขับประมาณไหนผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหนักประมาณหกสิบปลายเจ็ดสิบนะฮะก็นั่งได้ไม่อึดอัดหัวเหออะไรไม่ติดประมาณนี้นะครับถ้านั่งขับสบายดีอ่ะโอเคนี่เป็น feeling ด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่านั่งเป็นยังไงสบายไหมโอเคครับผม อ่ะอันนี้เป็นเบาะแถวสองนะครับด้านหลังนะครับ ก็ผ่านเลยแหละนั่งสบายกว่าที่คิด คือนั่ง feel เป็นรถ city car เลยอ่ะไม่ใช่ eco car นะครับผมบอกเลยนั่งสบายแล้วก็ มันเหมือนเป็นมุมสูงอ่ะคือแบบปกติคือรถเก๋งเวลานั่งข้างหลังมันจะ feel แบบ เหมือนเตี้ยๆหน่อยฮะแต่อันนี้มันเวลานั่งแล้วแบบมันเห็นทิวทัศน์ข้างหน้าบรรยากาศด้านหน้าได้แบบไม่อึดอัดอ่ะแล้วก็ ผมว่ามันกว้างนะข้างหลังนะฮะกว้างแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาหุ้มเบาะไอ้เป็นเบาะเขาเรียกว่าเบาะตรงรู้เพราะว่าเดิมเป็นเบาะผ้าเนี่ยแล้วอันนี้มันจะเป็นหนังหุ้มเข้าไปตั้งแต่ป้ายแดงเลยเขาเรียกว่ากันเปื้อนกันสกปรกอะครับ เป็น ของตรงรุ่น Almera เลยสวยนะสวยมากก็ดีแล้วกันแล้วใส่ไว้อย่างเงี้ยแหละครับอย่าไปถอดเลยผมว่าดีแล้วก็ นั่งสบายแอร์เอออะไรก็ วันนั้นที่ไป test รถก็นั่งแล้วก็แอร์เอออะไรเย็นดีอะแต่ตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์พอดีวันนี้ไม่ร้อนนะก็เลยไม่ได้เปิด ก็ให้นั่งอันนี้ให้เห็น space ด้านหลังเฉยหัวเหออะไรเนี่ยนะไม่ติดไม่อะไรนะครับ โอเคโดยรวมนั่งสบายแหละแล้วก็ดูดูสบายตาไปหมดเลยนะฮะโอเคนะเดี๋ยวยังไงมาลองกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะประมาณนี้นะโอเคครับผม อ่ะต่อไปเดี๋ยวไปสตาร์ทรถนะครับเป็นสตาร์ทรถแบบไม่เปิดแอร์นะสตาร์ทเป็นผู้สตาร์ทนะ โอเคอันนี้สตาร์ทแบบไม่เปิดแอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียด การสตาร์ทรถแล้วก็รอบห้องเครื่องกันนะครับ อ่าโอเค อ่านี้เป็นรอบเดินเบาแบบไม่เปิดแอร์นะครับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะฮะ โอเค ก็ปกติของมันนะครับเครื่องสามสูบเครื่อง Eco Car เครื่องสามสูบก็ จะเดินเบาแบบนี้ประมาณนี้นะฮะ คือคือท่านไม่ต้องตกใจนะเวลามาดูจริงหรือดูในคลิปไม่รู้เห็นแบบมันจะสั่นมากกว่าปกตินิดนึงคือพวกรถสามสูบมันจะสั่นแบบนี้อยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกติของมันนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะก็มันจะสั่นแบบนี้แหละประมาณนี้คือมันจะมีแรงสั่นมากกว่ารถสี่สูบหน่อยมันจะเป็นประมาณนี้เป็นทุกคันนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะ เครื่องเพราะเดินเรียบเงียบดีไม่มีปัญหาอะไรแล้วขับโคตรดีผมบอกให้ขับดีมากขับเหมือนรถใหม่เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดแอร์กันดูฟังเสียงแอร์กันนะครับ เปิดแอร์อันนี้เป็นแอร์แบบบิดนะโอเคเพราะว่ามันรุ่น อี แอล มันจะเป็นแอร์บิดอ่ะเปิดแอร์ละนะฮะ โอเคคอมแอร์ทำงานปกติพัดลมพัดลมทำงานปกตินะครับก็ประมาณนี้ อ่านี่เปิดแอร์แล้วนะครับคอมคอมแอร์เงียบมากเลยวะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะรถมันยังใหม่อยู่แหละคอมแอร์แทบไม่มีเสียงเลยเงียบมากเลย นะฮะ อ่าโอเคนี่รายละเอียดเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาลองขับกันได้นะครับรถขับดีมากก็คือขับเหมือนรถใหม่นะฮะ Almera ใหม่ป้ายแดงขับไงก็ตัวนี้ก็ขับอย่างนั้นเลย นะฮะโอเครายละเอียดเครื่องยนต์ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรายังมาอยู่ในรถกันต่อนะครับอ่ะซูมให้ดูเลขไมล์กันตอนนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่าโลนะครับผม ประมาณนี้นะแล้วก็รถรุ่นนี้ใน อี แอล ก็จะเป็น push start นะฮะเป็น push start แล้วก็แต่เป็น Air Bridge นะฮะเป็น Air Bridge แล้วก็วิทยุจะไม่มีหน้าจออะไรแต่คันนี้มีกล้องมองหน้าหลังมาให้นะครับแล้วก็วิทยุจะมีหกตัวมี tweeter ด้วยนะฮะ ภายในก็พวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันนะฮะอันนี้เป็นฟังก์ชันพวกบลูทูธเบาดังวิทยุอะไรพวกนี้ครับ แอร์แบ็กสองลูกนะฮะ แอร์แบ็กสองลูกตรงมีตรงนี้ที่พวงมาลัยแล้วก็มี ที่คอนโซลนะครับ ก็ไม่มีอะไรกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าสี่บานแล้วก็ central lock แล้วก็ปรับ หูช้างซ้ายขวาแต่ว่าพับอัตโนมัติไม่ได้นะแต่ว่าปรับ ไฟฟ้าได้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไร คันนี้มีกุญแจสองดอกเป็น push start แบบนี้นะครับนะฮะกุญแจสองดอกแล้วก็ คู่มือการใช้รถนะฮะ book service อันนี้อันนี้คู่มือการใช้บริการซ่อมฉุกเฉินอะไรพวกนี้เอกสารนั่นนะคู่มือ book service นะครับ เอกสารผสมภาษีพรบอ่าสำเนาทะเบียนรถอะไรรถรถรถมีเล่มเลยนะครับไม่ได้ค้างไฟแนนซ์อะไรนะฮะโอเคก็กับคู่มืออะไรต่างๆครบนะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สภาพภายในก็คือใหม่ครับสภาพใหม่เลย ไม่มีอะไรเนี่ยบงเบาะ เนี่ยมันจะมีโลโก้ Almera อันนี้มันเป็นตัวหุ้มเบาะลงไปแบบตัวหุ้มแท้หนังหุ้มแท้เลยฮะต้องเขาใส่ตั้งแต่ป้ายแดงในกันเลิฟมันแบบตรงรุ่นเลยอ่ะแบบ สวยๆเลยอ่ะนะฮะ ในที่ท้องเท้าแขนยังสภาพเอี่ยมอยู่เลยเนี่ยดูเลยครับ สภาพดีมากก็คือใหม่ข้างในเนี่ยในขณะนั่งแล้วเปิดแอร์เนี่ยกลิ่นแบบกลิ่นป้ายแดงยังอยู่อ่ะนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมสภาพรถให้ดูไอ้สภาพภายในให้ดูแบบเออออกมาจะได้เห็นว่าเออภายในมัน ให้แสงเข้าไปเนี่ยมันดูใหม่นะ มันใหม่เลยแหละคันจริงก็ใหม่ครับ เนี่ย ใต้ท้องใต้ที่ที่พักทงพักเท้าข้างใต้เนี่ยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับ แบบหอมเลยอ่ะเนี่ยพรมพรม ใต้บ่งใต้เบาะเลยเนี่ยใหม่ เปิดดูด้านหลัง เนี่ยนะฮะแผงข้าง เบาะเบอร์เลยเบาะข้างหลังนี่แทบไม่มีคนนั่งเลยแหละ ใหม่กริบไม่มีรอยไม่มีขี้ไคลขี้เกลือเลยเลยนะฮะ เนี่ยพงผมอะไรเนี่ย เยี่ยมเลย แล้วข้างหลังเนี่ยจะมี ยู เอส บี เสียบในโดยชาร์จบนมือถือนะฮะ ผมพรมอะไรใหม่มาก ภายในใหม่อ่ะ ใหม่เลยอ่ะ โอเคนี่รายละเอียดภายในนะ ตรงประตูปิดกริบดีนะฮะ แอร์แอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นจริงเย็นมาก คือตอนกลับเนี่ยหนึ่งขับมาเนี่ยหนึ่งบอกต้องเปิดแบบหลีหลีไอไอตัวปรับเนี่ยไปเกือบสุดอะผมมันหนาวมากคือที่แพร่ก็หนาวด้วยไงฝนตกด้วยหนาวด้วยเลยแบบขับไปต้องหลีแบบหลีแบบต่ำมากอะไม่งั้นไม่ไหวมันเย็นจัด คือรถใหม่มันอย่างเงี้ยครับแอร์มันจะเย็นสมบูรณ์มาก นะ ภายในก็โดยสรุปให้เลยสภาพป้ายแดงจบนะแอร์เย็นเจี๊ยบสภาพป้ายแดงโอเคนะครับ ตามนี้ครับผม อ่าสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องเน้นย้ำทุกคลิปเลยไม่ว่ารถใหม่รถเก่ารถ หลายปีหรือปีน้อยไม่มากไม่น้อยก็ตามผมถ่ายใต้ท้องให้ดูทุกคันนะ ไม่มีการหมกถ่ายให้ดูทุกคันเนี่ย คันนี้เนี่ยโหใต้ท้องนี่มันป้ายแดงชัดๆว่ะมันเหมือนไม่เคยวิ่งไม่เคยโดนฝุ่นเลยเดี๋ยวสินี่ผมไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับนี่เดิมๆเนี่ยมาแค่แบบเอาน้ำฉีดใต้ท้องให้เฉยแค่เอาฝุ่นออกให้พอเห็นถ่ายให้มันจะได้ถ่ายให้มันสวยๆเห็นเห็นเห็นสวยๆเดิมๆเนี่ย ตอนแรกมันก็มีฝุ่นๆบ้างแหละครับแต่แบบก็ดูใสอะใสตั้งแต่ตอนไปซื้อแล้วเนี่ยฉีดน้ำออกมาหน่อยเดียวเองนะเนี่ย ถ่ายท่านผู้ชมดูเนี่ยมันแห้งเดิมใสยังไงเนี่ยมันรถป้ายแดงชัดๆนะครับใต้ท้องอะนะผมคงไม่ต้องบรรยายเยอะนะเนี่ยดูกันเอาเองอ่ะอันนี้ด้านหลังนะโอเค อ่านี่ใต้ท้องฝั่งด้านขวานะครับ แห้งเดิมใหม่จัด เนี่ย โอเค สวยงามอ่าอันนี้ใต้ท้องด้านหน้านะครับ โอ้โหใหม่จริง ก็จะมีฝุ่นเลอะๆบ้างที่ฉีดน้ำแล้วไม่ออกก็เรื่องปกตินะครับการใช้งาน แต่ดูสิลงเหล็กอะไรมันใสเลยไหมเนี่ยใต้ท้องใต้ท้องใต้เครื่องอะใสเลยอะเหล็กเหล็กใสใหม่เลยโอเคนี่ด้านหน้านะครับผมอ่าอันนี้ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ โอเค เดิมๆแห้งๆใหม่ๆเลย สวยงาม ครับผม ครับก็สำหรับใครสนใจรถคันนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมตกหล่นอะไรไปก็โทรหากันได้เนาะเบอร์ผมลงไว้ข้างล่างนะครับเอกนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เพจเราก็ได้นะฮะหนึ่งเจ็ดห้า CarHouse เป็นเพจ Facebook นะครับ ผมก็ทำมานานแล้วนะฮะมีประวัติซื้อขายอะไรอยู่ก็ทุกคนก็เข้าไปดูกันได้นะครับว่าเออเฮ้ย เราซื้อขายรถอะไรยังไง เพื่อความมั่นใจเข้าไปดูเพจกันได้นะครับ แล้วก็รถคันนี้ เดี๋ยวทวนอีกทีเป็น Almera Turbo นะ หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะครับเกียร์ออโต้ push start นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร สีแดงเดิมนะครับ รถสภาพใหม่เอี่ยมป้ายแดง ผมจะบอกว่านานๆจะเจอคันไมล์ขนาดนี้ไม่ค่อยมีครับ ใครหาอยู่ในราคาแค่นี้ ผมว่าคุ้มนะ ลองเข้ามาดูกันแล้วก็ราคานะฮะ เราลงไว้ที่หน้าปกแล้วเนาะขายของขายรถผมลงไว้ที่หน้าปกเลย ท่านดูราคาก่อนพอใจแล้วค่อยเข้ามาดูรีวิวนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้ แล้วก็ พิกัดที่บ้านเราอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลองสี่นะครับ ใครจะมาก็เดี๋ยวโทรมาส่ง location ผ่านไลน์อะไรกันได้ แล้วก็รถราคาเนี้ยเรามีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ แต่รถมือสองแนะนำนะ ถ้าท่านพอมีกำลัง ซื้อสดดีกว่า มันไม่ต้องโดนแวตโดนดอกเบี้ยนะฮะ ก็ใครมีกำลังก็แนะนำให้ซื้อสดนะครับ คุ้มค่ามากนะฮะ ซื้อไปก็ขับได้เลย ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรเพราะ feel รถใหม่อะครับ หายากนะฮะ สวยนะ รุ่นนี้สีแดงผมชอบนะ มันดูมีกิมมิคดี แล้วขับดีมากๆ นานๆจะมาคัน ใครหาอยู่ซื้อเลยไม่ผิดหวังนะฮะ โอเคงั้นวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ก่อนนะฮะ ตกหล่นอะไรยังไงสงสัยอะไรเพิ่มเติมโทรมาได้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้ามีรถอะไร เดี๋ยวเราค่อยหารถดีๆ ของดีๆมาให้ท่านเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ